ทุกคนรู้ไหมครับว่าเราเองสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจจากที่บ้านได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คสินค้าเอง ต้องออกแบบเก่งก่อนไหม คำตอบคือไม่ต้องครับ เพราะตอนนี้ AI สามารถช่วยออกแบบได้แล้ว วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีเริ่มธุรกิจ Print on Demand ตั้งแต่ศูนย์ทำยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะออกแบบอะไรสักหนึ่งอย่างนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้อะไรขายดี เราสามารถใช้เครื่องมือช่วยในการ research แล้วก็หาข้อมูลพวกนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Trend Pretty Merch หรือซอฟต์แวร์ต่างๆครับ มีเยอะแยะมากมายเลย หลังจากที่ได้แบบเรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณออกแบบไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลครับ เราสามารถสั่ง AI เนี่ยช่วยในการออกแบบให้เราได้เลยนะครับ ผมจะใช้ ChatGPT ในการช่วยคิด prompt ในการสร้างรูปภาพ หลังจากที่เราได้แบบมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะให้ ChatGPT นะครับเป็นคนสร้าง prompt มาให้เรา เพื่อให้เราเนี่ยจะได้ prompt ตัวนี้ไปสั่ง AI อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราสั่ง AI เรียบร้อย เราจะได้งานออกมาในลักษณะนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเซฟรูปภาพนี้ไปแก้ไขต่อใน Canva เพื่อลบพื้นหลัง เท่านี้เราก็จะได้งานที่พร้อมลงขายเรียบร้อยแล้ว พอเราได้ดีไซน์เรียบร้อยก็ถึงเวลานำไปลงขาย อัปโหลด ใส่ชื่อ ตั้งราคา แล้วรอให้ลูกค้าสั่งซื้อ ระบบจะพิมพ์และส่งของให้เราอัตโนมัติ แค่นี้เองครับ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ถ้าอยากเรียนรู้แบบละเอียดทุกขั้นตอน ตั้งแต่สมัครหาไอเดีย ออกแบบ อัปโหลดขายจริงนะครับ สามารถเข้ามาเรียนรู้กันในคอร์ส POD Starter Masterclass เป็นคอร์สที่จะสอนคุณตั้งแต่ Step by Step เลยนะครับ รวมไว้ทั้งหมด 9 แพลตฟอร์ม และพิเศษกว่านั้นสำหรับคนที่สมัครเรียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์โดยตรง จะได้รับส่วนลดเหลือเพียง 1,999 บาท สนใจสามารถสมัครที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ